สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการอพยพเข้ามาของชาวจีนในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูรูปภาพก่อนว่า อันนี้เป็นรูปภาพของการอพยพเข้ามาของชาวจีนนะคะ ซึ่ง คนจีนก็จะอพยพกันเข้ามาในประเทศไทยด้วยเรือสำเภานะคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เคยพูดว่าคนจีนเดินทางมาโดยเรือสำเภามากันแบบเสื่อผืนหมอนใบนะคะ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินจากรูปนักเรียนก็จะเห็นว่าคนจีนมาโดยเรือสำเภามากันแน่นขนาดเลยและมากันเยอะมากด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าสาเหตุของการอพยพออกนอกประเทศของ ชาวจีนนะคะ มีสาเหตุมาจากอะไร ซึ่งมี 3 สาเหตุหลักๆก็คือ 1. ปัญหาการเมืองภายในของจีนนะคะ 2. ปัญหาภัยธรรมชาติและ 3. ปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากร เรามาดูการปัญหาการเมืองภายในของจีน นะคะ ซึ่งสภาพปัญหาเกิดจากที่จีนเนี่ยมีกบฏและสงครามหลายครั้งนะคะ คนจึงอพยพออกนอกประเทศโดย มีกบฏสมาคมรับดอกบัวขาวนะคะกับ สงครามฝิ่นครั้งที่ 1 และ 2 นะคะ แล้วก็กบฏไท่ผิง ซึ่ง 3 กบฏนี้เกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ สาเหตุจากการเมืองภายในของจีนนะคะ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ จีนเนี่ยเกิดความวุ่นวายทางการเมืองทั้งจากกบฏภายในคือกบฏสมาคมรับดอกบัวขาวนะคะ และจากความขัดแย้งระหว่างจีนและชาติตะวันตกนะคะ จนเกิดสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 ขึ้นนะคะ ในพ.ศ. 2382 นะคะ จนถึง 2385 นะคะ และต่อมาสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2399 นะคะ จนถึง 2403 ทำให้ผู้คนในเมืองท่าชายฝั่งทะเลเช่น กวางตุ้งเซี่ยหมิงนะคะ ได้รับความลำบาก และต่อมาก็ได้เกิดกบฏไท่ผิงนะคะ ในพ.ศ. 2393 จนถึง 2407 ซึ่งส่งผลให้ชาวจีนเนี่ยได้อพยพออกนอกประเทศเป็นจำนวนมาก ต่อมาเป็นภัยธรรมชาตินะคะ สภาพปัญหาก็เกิดจากปัญหาน้ำท่วมและฝนแล้งหลายครั้งทำให้ต้องอพยพหนีจากประเทศนะคะ ซึ่งในมณฑลกวางตุ้งนะคะ หรือกวางตุ้งเนี่ยและ มณฑลฟูเจียนหรือฮกเกี้ยนนะคะ ประสบปัญหาน้ำท่วมและฝนแล้งติดต่อกันหลายครั้ง ประชากรส่วนหนึ่งเนี่ยจึงอพยพออกนอกประเทศมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาก็เป็นปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากร สภาพปัญหาก็เกิดจากประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทำให้พื้นที่เพาะปลูกนั้นไม่เพียงพอทำให้เกิดความอดอยากจึง อพยพออกนอกประเทศ มากขึ้นนะคะ ซึ่งสาเหตุจากการเพิ่มประชากรนะคะ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ ประชากรจีนเนี่ยเพิ่มจำนวนมากจากพ.ศ. 2310 นะคะ มีประมาณ 209 ล้านคนเพิ่มเป็น 2,905 คนนะคะ เพิ่มเป็น 295 ล้านคนนะคะ ในพ.ศ. 2343 เนี่ย แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น 4,209 ล้านคนนะคะ และในต่อมาพ.ศ. 2393 นะคะจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นมากเนี่ยไม่ได้สัดส่วนกับการขยายพื้นที่เพาะปลูกทำให้เกิดความอดอยาก จึงมีการอพยพออกนอกประเทศ มากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาในไทยนะคะ ก็มี 2 ปัจจัยหลักๆก็คือ 1. ไทยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์และสงบสุขมาก และ 2 ไทยเนี่ยมีชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ 1. ไทยมีความอุดมสมบูรณ์และสงบสุขก็คือมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งแผ่นดินไทยเนี่ย เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับตั้งแต่ช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ สังคมไทยเนี่ยมีความสงบสุขปราศจากศึกสงครามนะคะ นอกจากนี้การเปิดกว้างของสังคมไทยต่อ คนชนชาติ ต่างๆนะคะ หรือคนชาติต่างๆเนี่ย เช่นชาวจีนนะคะทำให้ชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนที่อพยพนะคะ มีโอกาสสร้างฐานะมากขึ้นนะคะ จึงมีโอกาสรับราชการเป็นขุนนางในราชสำนักไทย เป็นเจ้าภาษีอากร ซึ่งผูกขาดการเก็บภาษีอากรให้กับทางราชการและเป็นพ่อค้า ปัจจัยเหล่านี้จึงดึงดูดให้ชาวจีนเนี่ยเข้ามาอาศัยและประกอบอาชีพในเมืองไทยนะคะ 2. ไทยมีชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ ก็คือ คนจีนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ซึ่งเป็นยุคแรกในการเกิดการค้าทางเรือสำเภาระหว่างจีนกับไทย ในสมัยอยุธยาเนี่ย ได้มีชุมชนชาวจีนตั้งบ้านเรือนอยู่หลายแห่ง เช่น ย่านนายไก่หรือนายไก่ บ้านวัดน้ำวนในพระนครศรีอยุธยานะคะ นอกจากนี้ยังมีชาวจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนรับราชการในราชสำนักไทยด้วย ในสมัยธนบุรีมีชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ที่มี อยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาและเป็นแหล่งการค้าของชาวจีนอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณท่าเตียนนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระบรมมหาราชวังในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งชาวจีนนะคะก็มีบทบาทสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในรัชกาล ซึ่งในรัชกาลที่1นะคะ ทรงให้ชาวจีนบางส่วนนะคะ ย้ายมารวมกันที่สำเพ็งนั่นเอง ซึ่งยังคงเป็นศูนย์กลางของชาวจีนในกรุงเทพมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้การมีชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ในเมืองหลวงและเมืองชายฝั่งทะเลเช่น สมุทรสาครเป็นต้นยังทำให้ชาวจีนอพยพมีที่พึ่งพาอาศัยและประกอบอาชีพเมื่ออพยพเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูผลของการอพยพ เข้ามาของชาวจีนก็จะมีอยู่4ประการด้วยกันก็คือ 1. ช่วยเพิ่มกำลังแรงงานให้กับคนไทยและ 2. เป็นกำลังสำคัญในด้านการปกครองและ 3. ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของไทยและ 4. ทำให้เกิดปัญหาสังคมนะคะ ในด้านการช่วยเพิ่มกำลังแรงงานให้กับไทยนั้น ผลของการอพยพก็คือชาวจีนที่อพยพเข้ามาเป็นแรงงานนะคะ ก็ช่วยเสริมกำลังให้ชาวไทยในการทำงานต่างๆนะคะ เช่นรับจ้างทำสวน ขุดคลอง หรือเป็นเจ้าภาษีอากร หรือเป็นพ่อค้ารับราชการนะคะ แล้วด้านการปกครองก็คือผลของการอพยพเนี่ยชาวจีนเข้ามาเป็นกำลังสำคัญด้านการปกครองจนได้เป็นขุนนาง ซึ่งชาวจีนอพยพบางคนนะคะ ได้เป็นกำลังสำคัญด้านการปกครองจนได้เป็นขุนนางไทย เช่น ชาวจีนอพยพที่ชื่อเหยียงนะคะ เป็นต้นตระกูลณสงขลานะคะ ซึ่งได้เป็นพระยาสงขลาระหว่างพ.ศ. 2318 จนถึงพ.ศ. 2327 นะคะ นอกจากนี้ยังมีลูกหลานชาวจีนที่อพยพที่ได้รับบทบาทสำคัญในการปกครองหลายเมืองเลย และเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นก็เช่น คอซิมบี้ณระนองนะคะ หรือพระยา รัชดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะคะ หรือเจ้าเมืองตรัง ซึ่งเป็นบุตรชายของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีนะคะ หรือว่าคอซูเจียงนะคะ ต้นตระกูลณระนองนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ที่นำยางพาราเข้ามาปลูกในไทยเป็นคนแรก ซึ่งได้รับการยกย่อง จนมาถึงปัจจุบันนั่นเอง และด้านเศรษฐกิจผลของการอพยพนะคะ ชาวจีนอพยพมาประกอบอาชีพหลายอาชีพ ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่ไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวจีนที่อพยพ มานะคะ ก็ประกอบอาชีพหลายอย่างทั้งทางด้านการค้า สวนผัก เลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงสุกร หรือเป็นช่างฝีมือ รวมถึงเจ้าภาษีอากรที่ทำให้ทางราชการนะคะ มีรายได้ชัดเจนแน่นอน ซึ่งใน ระบบเจ้าภาษีนายอากรนะคะ เฟื่องฟูมากในสมัยรัชกาลที่2นะคะ และสมัยรัชกาลที่3 ตระกูลณสงขลาที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ เมื่อกล่าวมาเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ ชาวจีนที่อพยพและทายาทนะคะ จึงมีบทบาทและความสำคัญทางเศรษฐกิจมากขึ้นในสมัยต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง และต่อมาก็จะเป็นด้านสังคมนะคะ ผลของการอพยพเนี่ยชาวจีนบางส่วนมีการละเมิดกฎหมายไทยทำให้เกิดปัญหาสังคม เช่นการลักลอบนำสินค้าต้องห้ามเช่นอะไร เช่นนำฝิ่นมาเผยแพร่ในไทยนะคะ แม้ว่า ชาวจีนที่อพยพส่วนใหญ่เข้ามาประกอบอาชีพโดยสุจริตแต่ก็มีบางส่วนได้ ละเมิดกฎหมายโดยการลักลอบสินค้าต้องห้าม เช่น มีการรวมตัวกันเป็นอั้งยี่หรือ ตั๋วเฮียนนะคะ ซึ่งอั้งยี่คืออะไร อั้งยี่ก็คือหนังสือแดง ซึ่งหมายถึงสมาคมลับของชาวจีนนั่นเองนะคะ และ เมื่อรวมตัวเป็นอั้งยี่หรือตั๋วเฮียนนะคะ หรือสมาคมลับเนี่ยได้ลักลอบซื้อขายฝิ่นโดยปัญหาจากพวกอั้งยี่นะคะ เกิดขึ้นมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาจำนวนมาก แม้ว่าทางราชการนะคะ จะมีการประกาศห้ามการซื้อฝิ่นขายฝิ่นหรือสูบฝิ่นก็ตาม แต่ชาวจีนที่อพยพเนี่ยก็ได้นำวิธีการสูบฝิ่นจากเมืองจีนนะคะ มาเผยแพร่ให้ประเทศ มาเผยแพร่ในเมืองไทยนะคะ ซึ่งส่งผลให้ชาวไทยเนี่ยสูบด้วย และการสูบฝิ่นเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาหลายประการด้วยเช่นกัน เช่นทำให้เสียทรัพย์ เสียสุขภาพ และทำให้เกิดปัญหาครอบครัว รวมถึงทำผิดกฎหมายโดยการลักขโมย เป็นอันธพาลเพื่อให้ได้เงินมาซื้อซึ่งฝิ่นนั่นเอง ในการแก้ปัญหาฝิ่นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 3 เนี่ย ได้มีการออกประกาศห้ามการซื้อขายและสูบฝิ่น รวมถึงส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจยึดทำลายฝิ่น แล้วก็จับกุมผู้ลักลอบ การซื้อขายฝิ่นด้วยนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นรูปที่ครูนำมาให้ดูก็คือย่านสำเพ็งในอดีต ซึ่งก็จะมีคนจีนอาศัยอยู่มากมาย ทีนี้เรามาดูการจัดระเบียบสังคมของชาวจีนในสมัยรัตนโกสินทร์กัน การจัดระเบียบสังคมของชาวจีนมีอยู่4วิธีการหลักๆก็คือ 1 ให้ชาวจีนเนี่ยจ่ายเงินผู้ปี้ กับ 2 ให้ชาวจีนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เมือง และ 3 กวดขันหัวหน้าชาวจีนดูแลชาวจีนด้วยกันไม่ให้สร้างปัญหา และ 4 ให้ชาวจีนเนี่ยได้ตั้งสมาคมต่างๆได้ มาดูข้อ 1 ก็คือการให้ชาวจีนจ่ายเงินผู้ปี้ ก็คือ เงินผู้ปี้เนี่ย เป็นเงินภาษีพิเศษที่ทางราชการเรียกเก็บจากชาวจีนแทนการเกณฑ์แรงงาน ซึ่งทำให้มีรายได้และก็ควบคุมชาวจีนได้นั่นเอง ซึ่งเงินผู้ปี้นี่สำหรับวิธีการผูกปี้ข้อมือจีนมีขั้นตอนก็คือ พระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะทรงได้แต่งตั้งข้าราชการในกรมพระคลังพระมหาสมบัติประสานงานกับ ใครประสานงานกับขุนนางหัวเมืองแจ้งให้ชาวจีนเนี่ยให้มาเสียเงินตามกำหนดเวลาเมื่อได้เสียเงินแล้วเจ้าพนักงานก็จะใช้เชือกป่านนะคะ ซึ่ง ต่อมาก็ได้ ใช้สายแถบสีแดงนะคะ ผูกที่ข้อมือซ้ายนะคะ เหลือชายไว้ประมาณแค่1นิ้วใช้ข้างกดติดที่ปมเชือกนะคะและประทับตาของทางราชการด้านละ1ดวงก็คือ ตานามเมืองและตารูปสัตว์สิ่งของพร้อมกับออกใบฎีกานะคะหรือตั๋วใบเสร็จเนี่ยให้เป็นหลักฐาน ซึ่งเป็นเหตุที่เรียกว่าผูกปี้อาจเป็นเพราะลักษณะของคลั่งที่ประทับนั้นคล้ายกับ ปี้ที่ใช้ในโรงบ่อนเบี้ยนั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือ เป็น ที่มาของเงินผู้ปี้ที่ชาวจีนจะต้อง จ่ายให้กับ ทางราชการนั่นเอง กับ2นะคะ ให้ชาวจีนเนี่ยหรือให้ชาวจีนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เมืองก็คือในเมืองที่มีชาวจีนอพยพอยู่มากเนี่ยก็ให้มีการตั้งกรมการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของเมืองเป็นชาวจีนด้วยซึ่งอาจจะเป็นปลัดจีนนายอำเภอจีนหรือแม้แต่เจ้าเมืองถ้ามีความเหมาะสมและเป็นที่ยอมรับของชาวจีนนั่นเองแต่ในการ ให้ชาวจีนเป็นเจ้าหน้าที่เมืองก็ยังอยู่ในความดูแลของไทยนั่นเอง 3. กวดขันหัวหน้าชาวจีนให้ดูแลชาวจีนด้วยการไม่ให้สร้างปัญหาก็คือ การกวดขันให้หัวหน้าหรือเฒ่าแก่เนี่ย ซึ่งเป็นพวกของนายทุนชาวจีนที่รับชาวจีนอพยพเข้ามาให้ควบคุมดูแลชาวจีนของตนไม่ให้สร้างปัญหาซึ่งถ้าเกิดปัญหาไม่รุนแรงทางราชการก็จะเรียกหัวหน้ามาตักเตือนหรือถ้ารุนแรงมากทางราชการก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปจับกุมควบคุมหรือปราบปรามนั่นเองซึ่งก็อาจจะคล้ายๆเหมือนการดูแลของหมู่บ้านเช่นถ้ามีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวจีนหัวหน้าก็จะเป็น ผู้ใหญ่บ้านซึ่งจะเป็นคนจีนด้วยเช่นกันนะคะซึ่งถ้ามีเรื่องไม่ใหญ่มากทางราชการก็จะเรียก หัวหน้าหรือเฒ่าแก่เนี่ยไปตักเตือน เพื่อไม่ให้ เกิดความเพื่อไม่ให้ลูกน้องเนี่ยได้สร้างปัญหาอีกแต่หาก ชาวจีนเนี่ยสร้างปัญหา ที่ใหญ่มากหรือเดือดร้อนมากนะคะเจ้าหน้าที่ก็ จะมาทำการดูแลหรือจับกุมควบคุมและปราบปราม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ใหญ่ค่ะใหญ่มากจนเกินไปนะคะ ต่อมาคือให้ชาวจีนเนี่ยตั้งสมาคมต่างๆได้ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยทางราชการนะคะได้อนุญาตให้ชาวจีนตั้งเป็นสโมสรการค้า เป็นสมาคมในลักษณะอื่นได้ ซึ่งในเวลาต่อมาได้เป็นสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์เช่นอะไร เช่นสมาคมมูลนิธิร่วมกตัญญู ซึ่งจะช่วยเก็บศพ ศพไม่มีญาติศพตามถนน อันนี้ก็จะเป็นสมาคมมูลนิธิของชาวจีนที่ชาวจีนได้ก่อตั้งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการการจัดระเบียบสังคมของชาวจีนนั่นเอง อ่ะ ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้เรียนกันไปเรื่องของอะไรไปแล้ว เราได้เรียนกันเรื่องของการจัดระเบียบของสังคมชาวจีนนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ชาวจีนนะคะอพยพเข้ามาในประเทศไทยนะคะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือสาเหตุการอพยพออกนอกประเทศของชาวจีนนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมีใบงานให้ทำโดยมีใบความรู้ให้พวกหนูไปตอบคำถามนะคะ แล้วก็ อาจจะแบบว่า ให้พวกหนูศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อันนี้ก็ ให้พวกหนูลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดู ใครอยากรู้เรื่องไหนก็ลองไปศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ ในสไลด์นี้ในชั่วโมงนี้ก็ไม่ต้องจดสรุปใส่สมุดเนาะเพราะว่าครูมีใบงานให้ทำเดี๋ยวก็ไปทำในใบงานกันนะคะ สรุปคาบนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อนะคะ